เธอมันหิวหมดแล้วอะ
เป็นผู้ชายอะไรเนี่ยทำไมมันช้าจัง
ของดีเธอก็เก็บหมดแล้วไงเฮ้ยรองเท้าเขา
เธอเอาผ้ามาด้วยเหรอ
เออ
ทำไมเขาไม่เห็นมีเลยอะ
เธอบอกว่าของใครของมันไม่ใช่เหรอ
อือหือวันนี้เป็นอะไรเนี่ย
เปล่าเขาไม่แน่ใจว่าสุกหรือไม่สุก
ดูเล่ถึงได้
สวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับวันนี้ส้มรับมีดเพราะว่ากำลังจะไปสวนนะครับเพราะว่าต้องตัดไม้ไผ่วันนี้ส้มไปตกปลานะครับทุกคนตกปลาข้างในสวนลึกๆแต่ว่าเนี่ยสวนแม่ไม่มีไม้ไผ่นะครับก็เลยต้องไปหาไม้ไผ่ที่สวนป้ากุลแล้วก็ดูมะม่วงด้วยเมื่อก่อนนะป้ากุลบอกเองนะครับถ้าเห็นมะม่วงอะไรสุกๆอ่ะน่ากินนะไปเอาได้ใช่ไหมครับวันนี้ลงไปดูโอ้โหไม่ต้องรับมีดให้แบบเต็มที่ขนาดนั้น
เขาต้องใช้เธอไม่ใช้ก็เรื่องของเธอไหนมาดูดิว่าเข้ายัง
<laughs> ไม่เคยไปสวนป้ากุลเลยนะ
แค่นี้เองข้ามไปฝั่งนี้เธอไปข้ามสะพานเดี๋ยวเขาถ่ายให้ระวังไม้หักนะเธอตัวใหญ่อ่ะ
เออ เธอมีอุปกรณ์เยอะแยะต้องทำยังไงอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิโยนกลับมาให้ถึงเขานะ
โอ้ยเธอ
เกือบโดนหน้าเขา
นี่ต้นมะม่วงนะครับวันนี้โอ้โหมะม่วงแบบลูกสวยนะจ๊ะแต่ผมคิดว่ายังไม่สุกเนาะต้องสุกเร็วๆนะจะมาขโมยกินถ้ากับเขาแบบคนละอันใช่ไหม
หาของใครของมันเรื่องของเธออันนี้ก็เรื่องของเขา
โอเคเขาหาเองนะ
จ้ะ
ที่นี่มีไม้ไผ่เยอะนะ ผมคิดว่าอาจจะอันนี้ก็ใช้ได้นะครับทุกคน
มันต้องใช้ได้ป่าวะเธอ
อันนี้เส้นบางไปปะเธอมันหิวหมดแล้วอะ
เฮ้ยมันจะหักวะเนี่ยเธอเอาแบบนี้เหรอ
เออ ได้ไหม
เธอจะมองตรงนี้มันจะหักแต่ของเธอมันบางมากเลยนะเวลาเธอหักเธอต้องหักให้มันเหลือข้อตรงนี้นะเพราะตรงนี้ไว้ผูกเชือกมันจะได้ไม่หลุด
โอ้โห professional ขนาดนั้นเชียวไปหาเร็ว
ของใครของมันนะบาย
เออ บาย
น้ำส้มก็ได้ที่ตกปลาแล้วไม้ไผ่แล้วยังทำไม่เสร็จเลย เธอ เป็นผู้ชายอะไรเนี่ยทำไมมันช้าจัง
ของดีเธอก็เก็บหมดแล้วไง
ทำไมมันใหญ่จังอะ
ของเขาแบบไม่ค่อยดีอ่ะ
เธอเขาตัดให้ดีกว่าเธอตัดไม่ได้หรอกผู้ชายตัวเล็กๆอะ
ไม่เป็นไรเขาไม่ตีนะใช้ตีนก็ได้เธอเอารองเท้านี่ให้หน่อยดิรองเท้านินจามีปะ
หมดแล้วเขาใส่แล้วเนี่ยไง
ไปรองเท้าอะไรก็ได้ดีกว่านี้มาให้หน่อยไป
เอารองเท้า safety ไหม
อะ
รองเท้า safety
เออเออเออดีนั่นเลยนั่นแหละแต่ safety จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่เสร็จแล้วนะครับทุกคนแค่ทำให้ไม้ไผ่เนียนะใช้เวลาเยอะ
เอา ไม่ใช่ไม้พายเขาเรียกเบส
ได้ไหม
ของเขาเหรอ
เออ
ขึ้นเส้นอยู่เห็นไหมขึ้นเชือกอยู่
เออได้นะเก่งนะเธอแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับเมื่อวานเราซื้อมาอันนี้อะไรอะเธอ
ที่มันลอยได้ไง
เอามาจากไหนเราไม่ซื้อมาไง
รองเท้าเธอ
ฮะ
คุณป้าบอกว่าให้ใช้รองเท้าแตะก็ได้ตัดมาเป็นชิ้นๆให้มันลอย
เฮ้ยรองเท้าเขา เธอ เธอ
บอกว่าใช้ได้
โอ้โห
ก็เธอใส่รองเท้าอันนั้นแล้วไง
เธอคุณป้าบอกว่าใส่ได้เขาไม่มีรองเท้านะ
ก็เธอใส่อันใหม่แล้วไง
ทุกคน
ไม่เป็นไรหรอกมันถูกถูก
กินอย่างนี้ได้ได้ยังไงนะเนี่ย
ไม่เขาแบ่งไว้ให้เธอด้วยสี่อันอันนี้ของเธอ
ทุเรศมากทุกคน
ถ้าไม่พอตัดเพิ่มไปเลย
เขาไม่มีรองเท้าแตกแล้วนะ
รองเท้าแตะซื้อใหม่ซื้อใหม่นั่งทำไปอย่าพูดมากเนี่ยเนี่ยรองเท้าเธอเห็นไหมดำๆเนี่ยก็ใส่ตรงนี้มันจะลอยน้ำได้ไง
ทุเรศจริงๆคุณป้าไหนอ่ะ
คุณป้าขายเบ็ดไงขายที่ตกปลาจะไปขโมยที่วัดก็ไม่ได้ไงไม่ได้ไปวัดไงรองเท้า
ถ้าเธอก็เอารองเท้าเขาเพ่งๆมาตัดใช่ไหม วันนี้มันมันเลิกไถ่แล้วนะ
เขาก็รู้จ้าไหนถูกไหนแพง
เธอคนที่ตกปลาจริงนะ
อันนี้ของเธอห้าอันของเขาห้าอันไง
เธอเราไปตกปลาหรือว่าไปปิกนิกจัง
เหมือนกันเหมือนกัน
ทุกคนเห็นไหมครับ ผมก็มีของเต็มแค่ไหนสวนมันไม่ใช่ลึกมากใช่ไหม
ลึกลึกลึก
แม่ดูรองเท้าของผมหน่อยสิครับ
ทำไมหายไปครึ่งนึงเอามาตกปลา
เห็นไหมเธอแม่ก็ยัง
แล้วเธอเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกเขาด้วยนะมีอะไรบ้างเนี่ย
เธอก็ไม่เป็นไม่พร้อมตกปลาเลยจริงๆ
เดินไปเลยสุดเลยอ้าวถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แค่นี้เหรอ
เออนี่บ้านยายออง
เขาคิดว่าแบบข้างในลึกมากก็เลยเขามาเตรียมของแบบเต็มที่นะ
ลึกลึกลึกนี่นี่นี่เธอเขาจะลง เอาไปใส่คู่กันได้นะ
เธอ
อีกข้างเธอใส่ไม่ได้นี่เอานี้ไปใส่ไหม
จริง จริงๆรองเท้าเขาไม่ต้องตัดก็ได้นะเห็นไหม
มันใหญ่ไป
ทุกคนส้มบอกว่ามันเข้ามาลึกๆใช่ไหมครับ
ลึกจริง
ลึกตรงไหนตรงนู้นก็บ้านเรา
เขานั่งตรงนี้ เดี๋ยวเขาปักตรงนี้นั่งนู่นนั่งไกลๆ
เขาอ่ะ เอ้าไม่ด้วยกันเหรอ
เออตรงนี้เขาหาที่แล้วเธอหาที่ของเธอเอง
เขาปลูกผักก่อนนะ
เธอเอาผ้ามาด้วยเหรอ
เออ
ทำไมเขาไม่เห็นมีเลย เธอ เธอเตรียมของยิ่งกว่าเขาอีกทุเรศมากทุเรศจริงๆอ่ะ
ก็เรื่องของเธอสิเธอบอกว่าของใครของมันไม่ใช่เหรอ
ดูดิเธอพกอะไรมามั่งเนี่ยโหถ้ามีผ้านี่โห
เขาเหรอ ฉะนั้น
เธอเอามาทำไมเนี่ยมาม่ากับกระทะ
ถ้าตกปลาไม่ได้เธอจะกินอะไร
กลับบ้านไง
<laughs> เธอบอกว่ามันเข้าไปสวนลึกๆก็ได้แบบเอามา
เอาละ โอเคอะไรอีกเนี่ย
อันนี้หูปัง
เอาทำไม
เอามาแบบฟังเพลงไง
เธอจะบ้าเหรอ
ฟังเพลงถ้าเธอมันรอนานนะเธอจะทำอะไร
เออ
เฮ้ยโทรศัพท์ไม่เอามา
อ้าวสมน้ำหน้าไม่ต้องฟัง
แล้วก็อันนี้อาหารปลาไส้เดือนแล้วก็ชลัน
ไส้เดือน เธอ
ปิ่นโตแม่ทำให้
อ้าวแล้วของเขาอ่ะ
เธอก็รู้ตัวเองสิ
แม่ลูกรักลูกรัก
เห็นไหม
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง
แม่ซื้อให้เขาไม่ใช่เหรอ
ฉะนั้น
ปูอัด
ปูอาด
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลผลไม้ก็มีนะ ก็นี่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเธอพูดเองนะของใครของมันนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเขาหมายถึงว่าทำเป็นของใครของมันกระทะเล็กเราทำอะไร
กระทะเลย เอาแบบแบบทอดปลา
เธอจะทำที่นี่เลยไม่เอากลับบ้านเนาะ
จริงๆเอากลับบ้านทางก็ได้เนาะแต่เอามาก่อนที่จุดไฟต้องม
โอ้โหีอันนี้ไม่ทำอะไรค้อน
คนแบบถ้าตกปลาใช่ไหมตกปลาใหญ่ปลาใหญ่ใช่ไหมทำให้แบบทุบไงแบบน็อกไง
เธอคิดว่ามันจะมีปลาใหญ่อะไรเนี่ย
อันนี้ของเขาเหมือนกันนะ
อ๋อ ยังไม่หมดนี่ไงที่ปิ้งปลา
ที่ปิ้งปลา
เธอจะบ้า
ถ้าตกกุ้งอ่ะปิ้งไง
นี่อะไรแมสเหรอ
ทัน
โอ้โหเอามา
<laughs>
<laughs> จุดไฟ
แล้วก็เขาเอามานี้ด้วย
อันนี้ที่สอยมะม่วง
ก็เธอก็อิดไปอันนี้ไง
แล้วเธอเอามาทำไมอ่ะ
ก็เขาตามเธอไง
อันนี้เขามาใส่ปลา
ก็เขาก็จะเอาใส่ปลาไง
มันจะใส่ได้ไงนี่มันที่สอยมะมะมะม่วง
ถ้าเจอมะม่วงก็อกมากินได้เฮ้เธอเป็นผู้ชายนะเอามาแค่เนี้ยกระเป๋าอันนึงแล้วก็มวกจบแล้วถ้าเธอเอามาสิ่งที่ใช้ไม่ได้นะเขาก็ไม่แบ่งให้เธอหรอกเอาตักใครมาทำไม <laughs> เธอคิดว่าแบบบอกกับนี่เหรอน้ำนี่เหรอถามจริง
เผื่อใช้เผื่อใช้
นี่เห็นไหมเอาข้าวนมมาด้วยนะก็คิดเหมือนกับกับเราอ่ะของกินต้องมีอ่ะ
แต่เขาเอามาขนมมาแค่นั้นเอง
จริงเหรอ แค่สองถุงเองเหรอ
เออ
เธอมีด้วย <laughs> เอามาทำไม
มันก็เดินสวนไงเผื่อมีอะไรต้องตัดไง
อือหือนี่อะไร
ที่ล้างเล็บ
ลังเล็บ
เผื่อมันนั่งนานแล้วจะล้างเล็บ
เอามาทำไม โอ้โหกระเป๋าเธอเหมือนแบบของผู้ชายเลยนะผู้ชายไปตกปลาจริงอ่ะเนี่ยเธอกับเขาแบบสลับกันหรือเปล่าอ่ะจริงๆเธอจะถ่ายเล็บเหรอ ใครจะมามานั่งตกปลาถ่ายเล็บด้วยอ่ะ
ก็มาเผื่อนั่งนานไงว่างๆทาเล็บไปด้วย
ขอโทษนะ นี่ปึ๊บ
เธอต้องมาปักลึกๆเดินมาข้างล่างนี่ตรงนู้น
อุ้ยไม่ได้
ได้ผู้ชายปะเนี่ยมาเขาทำให้
อุ้ย
โว้ย
โอ้โหเธอเก่งนะเธอเก่งนะอย่างนี้เลยเหรอ
อืม อืม
คุณส้มโอ้โหแบบ professional มากดูดิดูใส่รองเท้านินจาด้วยเห็นไหมเขากินมาม่าดีกว่า bye bye
เขากินด้วยนะ
ทุกคนตอนนี้ผมก็ต้องต้มมาม่านะครับเพราะว่าแม่ทำปินโตให้กินใช่ไหมครับแต่ว่าส้มมากินหมดแล้วข้าวหมูแดงอ่ะเหลือแค่ข้าวอย่างเดียวอ่ะหมูแดงกินหมดก็เลยผมก็ต้องต้มมาม่าเพราะว่าหิวอ่ะต้นแรกๆนะครับทุกคนถ้าผมก็ได้ปลาใช่ไหมครับปลากับกุ้งอ่ะก็กินปลากับกุ้งดีกว่าแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันวันนี้ผมก็เป็นทหารเกาหลีมาก่อนใช่ไหมครับสองปีเรื่องนี้ง่ายมากสำหรับผมนะเดี๋ยวผมก็ให้ดูนะจ๊ะมองอย่างนี้ ตารัน แล้วก็ต้มมาม่าอยู่ตรงนี้ไปเลยทุกคนเมื่อกี้ส้มบอกว่าอะไรเธอจะมาตกปลาเอาอะไรมาเยอะแยะอย่างนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวค่อยดูกินหรือว่าไม่กิน
เออปูที่นั่งเรียบร้อยเลยนะ
เธอเอาอะไรมา
มาม่ากับตัวดูดน้ำของเขา
เธอบอกว่าอะไรตกปลากินไง
ก็ยังไม่ได้รอ
เออแฮมของเธอเป็นไหม้หมดเลยนะลองดูดีๆนะแฮมยกแฮมยก
เธอเธอเอาน้ำอุ๊ย
โอ้ยเธอ
เดี๋ยวล้างน้ำเอา
เมื่อกี้ส้มวางแฮมใช่ไหมครับตกพื้นแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วว่ะเราไม่กินปลาแล้วเหรอ
เออว่ะยังไม่ได้ปลาเลยลืมไปแล้วเนี่ยนึกว่ามาแคมปิ้งยังไม่ได้ตกปลา
เดี๋ยวเขาทำให้นะ
ทำให้แหละสุดท้ายเขาต้องทำให้เธอเธอเป็นอาหารอะไรจุดตั้งนานสามสิบนาทีได้ไม่ได้สักที
น้ำตึกเดือดเดือดตุ๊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 ดแล้วนะ โอ้โหเธอวันนี้ไปกินพิษอุ้ยอุ้ยมีอะไรนะเนี่ยไม่ล้างเหรอ
ล้างล้างล้าง
กินอย่างนี้แบบไม่อร่อยได้ยังไงใช่ไหมครับทุกคน
อือหือวันนี้เป็นไรเนี่ย
เพราะเธอเหนื่อยไง เปล่าเขาไม่แน่ใจว่าสุกหรือไม่สุก
ดูเล่กินได้อ๋อเขารู้แล้วทำไมเขาอิ่ม
ทำไมอ่ะ
กินข้าวเธอไปแล้ว
เออผมก็บอกแล้วใช่ไหมครับทุกคนส้มก็กินข้าวหมูในของผมหมดเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ทาเล็บเลยไม่มีเวลา
ได้ยังไงมาตกปลาทาเล็บก็คิดว่ามันมาตกเฉยๆเหรอ
ไม่นึกว่านั่งรอแล้วก็เออได้ทาเล็บไปด้วยอย่างนี้ไงอ๋อขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าบ้านใครมีกิจกรรมให้ยูนไปทำนะคะชวนเราไปได้นะเช่นแบบว่าที่บ้านเป็นสวนองุ่นสวนอ้อยสวนยางหรือว่าเออทำอะไรอีกอะ
แบบเหลียงจระเข้หรือว่า
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยชวนเราไปได้นะคะเพราะว่ายูนก็อยากจะไปลองทำอะไรใหม่ๆ
ใช่ครับอยากจะไปหา เอฟ ซี ด้วย
ไปหา เอฟ ซี ด้วยใช้งานหนักๆได้เลยเราจะได้เจอกันแล้วก็ทำคลิปด้วยกันนะคะ
แล้วขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าบางทีตอบช้าหรือว่าแบบไม่ได้อ่านหลายหลายชั่วโมงหรือว่าหลายวันอย่างเงี้ยไม่ต้อง
ไม่ต้องอย่าเพิ่งน้อยใจนะ
เอออย่าเพิ่งน้อยใจนะครับกำลังดูอยู่นะครับ
ใช่เพราะว่าคนทักมาเยอะมากเฮ้ยทำไมหมูเปรี้ยวๆอ่ะเขาว่ามันเสียแล้วอ่ะ โยนให้ปลากินไหมอืมสงสัยผีบ้านผีเรือนผีที่สวนไม่ให้กินไงมันเสียแล้วไงก็เลยให้ทำตกขอบคุณนะผี
เธอบอกว่าเขาก็ทำคอนเทนต์ลำบากลำบากใช่ไหมคอนเทนต์ของเธออะลำบากมากกว่าเขาอีกนะถามจริงโปอิงชูบะตำส้มตำเสียงดวงก็ลำบากใช่ไหมวันนี้ก็ลำบากใช่ไหม
ต่อไปเขาจะคิดคอนเทนต์ให้เธอดีไหมเธอมีแต่คอนเทนต์กินไง ไม่มีวี่แววที่จะได้เลยสองสามชั่วโมงแล้ว
กลับบ้านเถอะเบลเริ่มจะมืดแล้วต่อไปเขาไม่มาตกปลาแน่ๆอ่ะ
ก็เราเพิ่งจะครั้งแรกมันก็อย่างนี้แหละใครจะมาครั้งแรกก็ตกได้หรอเธอต้องให้กำลังใจเขาด้วย
อุ้ยอุ้ยเธอเธอได้แล้วได้แล้ว
ไหนเมื่อกี้ได้จริงปะเนี่ย
ไม่ได้
อ้าว
เฮ้ยจะอาปลาไม่มีแล้วนะ
เอ้า
แสดงว่ามีปลาจริง
ใช่เหรอเธอใส่ไม่แน่นเปล่า
ไม่
ใช่เหรอแล้วเราทำอะไรอยู่ไม่เห็นนะ
เห็นได้ยังไงเรานั่งกินมาม่าขนาดนั้นเอออันนี้ก็ยังมีอยู่เห็นไหม
จะตกต่อไหมอ่ะ
ไม่โตหรอกมันมืดขนาดนี้จะกลับบ้านแล้ว
เธออย่างนี้วันนี้ก็เฟลเลย
มีสิบเบสอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้สักอย่างได้ยังไงทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับไม่ได้ปลาเลยแต่ว่ารู้สึกสนุกดีนะวันนี้มีอะไรกิจกรรมอย่างนี้สนุกอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับได้เบ้าดูดิ
ไม่ได้จ้ะ
แสดงว่าอยู่ตรงนี้ไม่มีปลาแน่ๆ
เราทำบาปไม่ขึ้นทำบาปไม่ได้ต้องทำความดีอย่างเดียวบาย